ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ผมมา ถ่ายคลิปอยู่ทางบ้านนะครับ ป่าอยู่หนองห้วยธรรมชาติครับทางอุดรครับอำเภอสังคมครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องบรรยากาศก็ครึมๆลมหนาวๆมากครับ <laughs> ครับ เบิ่ง ทุ่งนาครับพี่น้องบรรยากาศดีๆมาลุ้นกันครับเพิ่นจะได้ปลาบ่ อันนี้ปลาธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อปลามีน้ำห้วยน้ำบ้านครับ อาจสิได้ตัวน้อยบ่ดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
พูน
สะดุ้งเพิ่นเส้นหาครับพี่น้องมายกเอาครับ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งครับมาเบิ่งปลาน้อย
ปากกาหน่อย
กาน้อยปลาซิวปลาขาวจังซั่นล่ะพี่น้อง ปลาหมกครับปลาหมก ครับห้วยก็สิน้อย
สะดุ้งลงบ่ได้เลยปลาเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
มากันอยู่ประมาณ หกคนได้อยู่หรือมั้งครับเพิ่นมายกย่ำน้ำมา เบิ่งกันครับ
บ่มี
มาได้ปลาดอ ปลาก้าหน่อย
กาหน่อย
เห็นไหมพี่น้อง ตัวน้อยอีหลีเด้
หน่อยหลาย
บ่ดราม่าเด้อครับอันนี้มันเป็นห้วยของ
กาหน่อย
เขาอุตส่าห์ห้อย
ไทบ้านครับห้วย
พูดล่ะ
แต่ปากใหญ่
ธรรมชาติครับพี่น้อง
ของอีปูกหอยอุนตูนอีเตียนนี่
<laughs> บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อ <laughs> ขนาดปลาก็จะประมาณนี้ครับ วิถีชีวิตชาวบ้านครับพี่น้อง
ได้แล้ว
หาอยู่หากิน
แต่ว่ามันนั่งหอยสะดุ้งเนี่ย เนี่ย
อ่าปาร์ตี้
หากินตามภาษาผู้เฒ่าผู้แก่ครับ ตามหมู่บ้านครับ
เนี่ยเนี่ย โอ้ ขวดโลนึงมันก็หลายเด้
เจ็ดขั้นเลย
ได้แต่ขวด
รถเจ็ดคันบ่รู้ว่ามาจากคน <laughs>
ขี่มาคนละสองขั้น
ทางในหลายยืนบ่ครับคน
ผู้ตัวอ้วนเด้ เรามากกับยายนิด
แม่ย่างเข้าไป ไปยืนไพ่เขาพกแกง
ปุ่นย่างเข้าไปหายายนิดพุ่น
เพิ่นพก
มันค่อยได้
มันจะม่วนก็กัน
อือ ของยายนิด มันถูกดี เราได้เก้ากิโล
อืมในเก้าโลเมื่อละติ
เออเราเอามือขาย
เพิ่นเอาเมื่อละเก้าโลซั่นเด้พี่น้อง
ขายโลละสามสิบบาท มีตู้เผาได้ห้าโล
เขาไปหายายนิด
ครับเดี๋ยวผมไปเรื่อยครับให้เบิ่งไป
ยายนิดเอิ้นหา
เรื่อยๆครับ โอ้ยบ่ย้านครับน้ำซ้ำนี้ครับ
ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วเขาว่า
น้ำริบหัวลอยน้ำไทย
น้ำยิบหัวผมก็ลอยทายมาแล้วครับ
จ๊ะเอ๋เอะเอะ
คนสวยนี่มันแตกสวดสวด
อืมครับ
ได้คู่บาท
อ๋อบ่รู้ <laughs> เห็นเราก็เลยทักมาเบิ่ง
มันแดดออกเนาะตอนตอนสวยเนาะ
อืมแม่นอยู่ว่างั้นช่วงนั้น
เนี่ย
เออช่วงมันแดดออกได้
บ่ได้ออกมานำเด้อ
ได้ เกือบเต็มกระตานี่ล่ะเขาเอาเมื่อ
มาเบิ่งหันได้เป็นพวกเป็นพวกกูเด่น
อืม ค่ำมาจะว่าว่าเป็นหยังคือบ่ได้จะว่า
เอามีหมอลำบ่คือบ่เห็นมีเสียงมีหยัง
หมอลำล่ะ อยู่วัดดินดำ
อยู่วัด
เออ
ปานได้เข้าไป
<laughs> อันนี้ค่อย
มาเบิ่งจอป่าอยู่
เดา
แล้ว
พุ่นติ
เอาติ
บ่จอมป่าแล้วก็เมื่อหัน เออ บ่คือดอก หยุดหยุด เหลือจักตัว
เดา
มันตกมันตก อัน แถวแถวนั่นละ ไว้นี่แหละตก หายดูไป หายดูไป
คนย้านมึงบ่ก่อน
เห็นแล้วบ่
จังว่าเอ้ยก็ได้อยู่ครับก็จังสิลาปลาหนองน้ำบาน
เออสิย่างไปนั่นละ
ย้านก่อนติ
ย่านตากล้องคือว่าล่ะ <laughs> ตากล้องว่านี่เป็นเหตุเลยบ่ได้ปลาเลยเดี๋ยว
โอ้ ป่าย้านกล้องก็เลยหนีเบิด
ปลาย่านกล้องปลาตื่นกล้อง ตอนบ่มาถ่ายยืนเบิ่งเพิ่นได้ดีดี
โอ้ยบางหันมันแล่นยั่วๆอยู่แถว
เออมาเป็นหมู่เนาะครับเนาะ
เออ
สร้างจมน้ำตรงนั้น
คู่ข้างหน้าสิว่ามุนเอเล่
เนี่ย
คู่กันหน้าเพิ่นคู่กันหน้า
เอ้ยเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ ยายล้วนเข้าไปบ่หัน
รอบเพื่อนอยู่
ฝนมันยกไปได้มันแตก เทื่อมันได้มันเต็ดพาดพาดว่า เนี่ย
ฮึบ
บ่มี
เอานี่ อิหยัง
ปากกาน้อย
จับเอาเนี่ย เอ้ยพี่น้องอย่าด่ามานะครับนี่ครับปลาขนาดปลาที่เพิ่นได้กับประมาณนี้เด้อพี่น้องปลากาน้อยครับ ยกปลาน้อยเพราะว่าเพิ่นใส่สะดุ้งเส้นหาคิดเอาเด้อพี่น้องเด้อคันคนรู้จักว่ามันสิถี่ขนาดใด ปลาหมกครับ ลางคนบ่รู้เขาเจ้าก็นั่นนะ <laughs> ต้องอธิบายเพิ่นฟังจักหน่อยหนึ่ง <laughs> อ่ามาละปวดปวดตัวนึง เดี๋ยวเห็นตัวนี้พี่น้อง ปางตัวใหญ่
ก็มันถือตรวจใส่
ดอกเป็นพกเนาะจวดใหญ่ อ่ะเพิ่นอยู่ฝั่งทางใดล่ะซ้ายทางขวา
ยายเน็ตเราอยู่คนยายเฝ้าเราอยู่ที่
สิได้ไปถูกทาง
ของยายเฝ้ายายเน็ตหันได้ดี
ครับมันอยู่ถูกหม้องบ่
เบิ่งแล้วเพิ่นมาพร้อมกันมีตู้เผากับตู้เน็ตตู้เน็ตได้เก้าโลเนาะมีตู้เผาได้ห้าโล
อืม
สะดุ้งเราก็ใหญ่
เบิดมื้อติ
อืม
มาแต่หม้องใดนี่ครับเนี่ย
มื้อเช้านี่เพิ่นเด้
อืมน่าจะเช้านี่ครับ
แม่ว่าจะตีห้า
บ่ สวยแล้ว ซั่วสิเฮ็ดละ อันนั้นแต่งให้หลาน
ชึบนี่ตัวนึงขาวตัวบักใหญ่
ซั่วสิแต่งอัน
ขาวใหญ่
นั่นให้หลานอยู่หั่นไปโรงเรียน เพิ่น
ปลาขาวใหญ่
เพิ่นมาเช้าแหล้ว
ครับ
โตซั่วสิแล้ว มันจักโมงแล้ว
มันบ่ายสองบ่ครับ
จักโมง บ่แม่นบ่ายบ่ครับ
บ่ายกว่าๆก็บ่ายสองนี่ล่ะมั้ง
อืม
โอ้พุ่นน่ะ
ไล่มาเข้าสะดุ้งได้ไหมยัง
โอ้สะดุ้งใหญ่ๆเหมือนกับปลาซิวแหม
มีปลาซิวเป็นฝาย
เนี่ย
เออ
ไล่มาเข้าสะดุ้งนะ
สะดุ้งใหญ่ๆนี่ เปิ้นลงนี่ ยกขึ้นแล้วนี่
พูดอะมันมูนมูนแล้วพูดอะ
อืม
น้ำพัด
อืม แต่เร็วนี้น่าจะรอด
บ่หันบ่หันกำกึกทึกขึ้นอยู่ว่า มันให้ปลาซิว เอาสะดุ้งด่างเขียวพุ่นมาใส่
อืม
มันค่อยสิคา
แม่นอยู่ดอก
พุ่นน่ะโอ้ยอยู่นี่นี่แหม พุ่นน่ะปลา
อึดโดดออกแล้วโอ้มาแล้วพี่น้อง โอ้ขวดนะบาดได้นี่ประมาณนี้เลยพี่น้องเป็นพกเป็นพก
ตื่นมันตื่นห่วงมันอยู่นี่มันแล่นเข้าพุ่น
ย่ามได้ได้เป็นพกสิละพี่น้องเอ้ย ได้ทีละพกสิละครับ ย่ามเป็นใด วิถีชีวิตชาวบ้านครับพี่น้อง น้ำมาปลามามันก็มาย่อเอา ครับ ภาคอีสานครับพี่น้องส่วนมากเฮ็ดจั่งซี้ครับ หาอยู่หากินนำหนองครับ
มองเพิ่นน่ะใส่มื้อเช้าได้หลายหลาย
อ๋อครับ ฮะ
สะดุ้งน้อยมันปลิว
โอ้ตั้งหันบ่ได้บ่ครับไหลบ่
บ่ได้มันปลิว
อืม
คันสะดุ้งใหญ่เพิ่นตั้งอยู่ อันนี้ไปตั้งลองแล้วมันปลิวไปบุ่น มันน้อยโพดสะดุ้งด่างน้อย
น้ำแห้งคือว่า
คันสะดุ้งด่างใหญ่เขาตั้งอยู่
มาเป็นหมู่เป็นหมู่ หายจ่อย <laughs> มาเป็นระยะระยะ เอาเพิ่นไปใส่ละบัด
อีปูขึ้นไปเก็บเป็นแข้ง
ฮะ
เก็บเป็นแข้งอยู่
ไปเบิ่งแหม
บ่
<laughs> หาได้จักสามตัวตำแจ่วได้แมงแคงอะ
แข้งเอียเลย
หายากเด้อ
แปลกคือบ่มีคนอยู่เทิง
มันบ่ได้ทั้งเทิง
เครื่องบ่มีปลามั้ง
มีมันลงมาแต่พุ่นแล้ว น้ำลึกมันบ่ได้
ก็คือว่าว่าคันสะดุ้งน้อยก็บ่ได้อีหลี คันสะดุ้งใหญ่ๆกันเต็มหน้า ห้วยยกขึ้นยกขึ้น
โอ้ยบ่ไหวแล้วตอนนี้ก็ยังนั่นอยู่
น่าจะได้
<laughs>
อืม
ยกแต่สะดุ้งใหญ่แล้วเห็นสะดุ้งน้อยแล้ว
บ่อยากยอ
แปลกแปลก
โอ้ยไกลกันติ
เป็นแปลกแปลก
อืม
ฮึบ บาทละสองสามตัว ยกเบิดมือก็ได้มกอยู่ดอก <laughs> เอาพี่น้องมาเบิ่งปลาเพิ่นได้นี่ครับเบิ่ง อึ๊บนี่ครับกระตาหน่อยตาหักบ่ใส่ปลา เพิ่นนะเห็นบ่พี่น้อง อาจสิเห็นบ่ชัด ครับ โอ้ได้ บ่แม่นเป็นโลหรือสองโลหรือบ่อยู่ข้างในนี่
เขาเอาเมื่อ เขาเอาเมื่อเกือบเต็มตานี่ล่ะ
พู้นน่ะ มันได้โลสองโลแล้วบ่น้ำหนัก
เอาออกมาคั่ว
มันใจอย่างเงี้ย มองได้ได้ขอกระท้ายมองนั้น
วิถีชีวิต ไทบ้าน
ชีวิต
ปลามกปลามก
เบิ่งกัน ได้บ่ นี่
โอ้ได้อยู่เด้อ
โอ้ได้หน่อยหนึ่ง
ครับนี่ล่ะนี่สิล่ะครับปลาหวยน้ำบานครับ บ่แม่นบ่อเลี้ยง
เดี๋ยวไล่คำเลยเนาะ
เออ
บ่เอาแนวตักเลยบ่ หน่อย นั่นเด้คือบ่มา ออกซะ
นี่เฮียซ้ำ
อย่าไปท่วงหรือว่าเขากระดุ้งที่
อืม
จับอยู่ที่
บางหันมันมาเป็นหมู่หลายหลาย
ครับ ยืนส่องเบิ่งอยู่เห็นอยู่
โอ้ เขามาทักโดนทักงานในสองตุน
ป้ากันนั่นเอา ป้าก็เอาเมื่อเท่านึงเลยมาใหม่
ว่านนี่ก็ได้ ว่านนี่ก็คัก
นี่
เอาเมื่อรอบไปนี่ครับปลาครับ
เท่านึงแล้ว
อืม
มีแค่สอง
โอ้แสดงว่าได้หลายเลยตัวนี้
ได้ ไม่หลาย แต่ว่าส่วงนี้จะห่างละ
ครับค่ำแล้วเนาะ
อืม
มาแต่เช้าอยู่บ่นี่
มาหากะมา
อ๋อ
ต้องตวงสองตะเสามานั่นอยู่
ครับอ้าเบิ่งพี่น้อง ปลาหมกครับปลาหมก จั่งซี้ล่ะครับปลาน้ำห้วยน้ำหนอง ของไทบ้านครับ มันบ่ตัวใหญ่
ตัวน้อย
ได้ตำหนึ่งได้พักไหมบ่
ตัวน้อย ลงมา
พอได้หมกได้ออม
มันเป็นปีกโตขาเงี้ยวๆคือตั๊กแตนเนี่ย
มันไหลกันหรือบ่ตัก
ครับ
มันโลนหลายเลย
เออ
อันนี้บ่ง่าย
ถือว่าได้หลายเด้อนี่พี่น้อง ยกมาแบบจั่งซี้ครับ ถือว่าได้ครับ
โอกาสที่ได้บ่บุ้มแรง
อืมบอกมาก
เอาปลาเมื่ออีกแล้วประตูน่ะ พักเนาะ ปลานั่นโอ้ยเหลือสองตัว
คือสิ คือสิได้เนาะ
โอ้ยคือ
โอ้เดี๋ยว
หาบาทละตัวสองตัว ได้เรื่อยๆครับ <laughs> ดีอยู่
มันได้เรื่อย
แม่นครับ
เอาลงไปแยกเสียง
เอามาอีกแล้วบ่ พ่อโต
เฮ้ย
เอามาอีกแล้วสบ่
เพิ่นเอาปลาเมื่อครับพี่น้อง
เด้หน่อยนึงดอก
ครับ
ย่อมองหันแล้ว
เพิ่นกำลังจะเอาปลาเมื่อพี่น้อง
อืม
หลายแล้วนี่ครับ
กิโลนึงอ่ะนะ
ยกนี่เป็นกิโลแล้วนี่
บ่ถึงดอก
ปานนั้นบ่ได้บ่ได้ซะเด้ถาม
ห้าขีดบ่
วางนี่แล้ว
เกือบโลเพิ่นลานักอยู่
คนได้พกหนึ่งมาหันได้เนาะ
เมื่อหลายรอบแล้ว
ได้เลยเก้าโลสิบโลนี่ล่ะ
คุณนะโอ้
ไปบัดนี้พะเนี่ยหอบไปแล้วก็หอบมา
อืม อืม
โอ้ยพ่อละละซ้ำมันก็ได้ คุณแล้วอันนั้นจมป่านได้สิมา ดอก
ว้าวคือ โอ้บ่ได้เว้ย เอาลงปลาน้ำข้านเดะ
ปลาฮักกล้วยครับ
ข้านเอามาเออปลาหักกล้วย นี่บ่เอาสะดุ้งมาจอมสู้ให้เขา
โอ้สะดุ้งหมู่ผมของทีมงานผมมันมีแต่เก้าศอกขึ้นครับ
บ่
เก้าศอกขึ้นครับ
เขาไปลงบัวเหมาย่าย
บ่
ครับ
อืม โอ้น่าซ่อนเนาะปลาเลย
อันซ้อนแอนแตน
เนี่ย
เป็นซ่อนเลยพี่น้อง
แต่ปลานี่
ถ้าเบิ่งยามเราพกนะตัวนั้นแต่ซ้อนมันเนี่ย
อี อี ถ้าย่ามย่ามพกกับพกคักคือหยังเด้
ยามใดก็ได้ตอนนี้ก็เป็นกรรมเป็นกรรมหมดแล้วพี่น้อง
เออย่ามใดก็ได้ พกน้อย โอ้ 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 ทำไมกัน
เดี๋ยวนี้มันสุกข้างนอก ของยาก
ขนาดบ่ผมยืนข้างๆนั่นนี่
<laughs>
<laughs> จังบ่เครื่อง มาเพิ่นอยู่ไสเนี่ย
อืม
สิได้คอยย่างเข้าไปให้เพิ่นเบิ่งเรื่อยๆ
ไกลๆ
เอาอยู่รอบสองรอบ
สะดุ้งบ่แก็บ
ดูมันไหนนั่นเนาะ
มันบ่แก็บตัวนี้ เนาะเป็นไงไปบ่แก็บ
มันเป็นเดือง อีตุ่ม
เดืองย่างย่างเดืองเดือง
บัว โอ้ปลาโลดบัน
ได้ปลาลดบาน
เฮ็ดได้ก็สิได้เลย
<coughs> จาก <laughs> เด้หนูบ่พันใครอยู่มันบ่พัน
เอาแนวทัก มามามาอย่าพันอย่าพัน
เออหน้าตากนี่
พันพันพัน ลงมาดิแม่
ปลาลดปลาลด
มันเศร้าได้ปลาโลดหาโต
แน่ เห็นสอง
อืมครับ
มันหนักตัวใหญ่
ตัวเหลือตัวเดียวเว้ย
อันนี้ตัวหน่อยกัน
อืม
มันหลอดสะดุ้งอันนี้ โอ้ย เหยียดเด้
<laughs> มันพันนั่นบ่
บัวมันอันหลอดหูสะดุ้ง
สะดุ้งเก็บแกบ
เจ้าบ่เมื่อยบ่ยายเจ้ายกดู เจ้าอย่ายกดูเขาจะอยากพก
สวัสดีเห็นจักเทื่อเนี่ย <laughs> โอ้ยหน่อยเด้
พกแล้ววะ
บาทละสามตัว
บ่บ่ <laughs> บ่ได้พกดอก
สามสี่ตัว
อืม
โอ้ตัวหนึ่งหัวสุก
ตอนนั้นหัวซุบอยู่ลุ่มๆมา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  กันเล่นลายก็สิตักนิดหน่อยเอง
ครับ เริ่มค่ำคือว่าหั่นบ่
ปลาหน่อยเนาะ
ครับผม ห้วยธรรมชาติก็จั่งซี้ล่ะครับห้วยนำบ้านนำนาบ่แม่นปลาเลี้ยง
<laughs> ปลาหน่อย
ครับ
เลือกเติบได้ที่อัน
ถ้าบ่เพิ่นปล่อยเลี้ยงแหน่มันก็
อืม
รุ่นบักกิโลขึ้นพู้นแหล้ว
แม่น
อืมแรงเยอะกว่าเขาแข็งโดดลอด
อืม
ตาลอดใจตัวเดียวแปะแล่นไปที่ของ
ต้องเศร้าได้ปลาขาวหัวแข็งสองตัว
อืม
มันน่ะตัวใหญ่
เออ โดดเขาสะดุ้งผู้นั้นออกจากสะดุ้งผู้นี้
ปลาอิหยังก็เขาเอิ้น ปลาอิหยังปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
สามตัวตัวใหญ่ใหญ่
เด้สุภาพเรากลับขึ้นมานั่นมันเด็
เอา
ปากกระเพียนเรา หัวก็ยังเอากลับขึ้นมานั่นนะ
บ่ได้ได้สามตัว
แหง
เอามันอยู่อันนั้น
เออออกบ่เบิดต้องบ่สักกะของเก่าของใหม่ที่นะ
โอ้บ่ได้เว้ย เปล่า
ให้เบิ่งปลาที่เพิ่นได้ครับพี่น้อง ย่านบ่ได้สรุปปลาให้เบิ่งโอ้กะตาน้อยตาฮักเบิ่งพี่น้อง โอ้มันเป็นโลสองโลพู้นเดะนี่ครับ
เออ
พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งปลาเด้อ
งามไปหายายนิดบัด
ผมพาเบิ่ง
ยายนิดเราอันได้ดีบ่อยากให้ไปเห็นตอน
ไปเรื่อยๆ